คลิปนี้จะมาตัด แชงกรีล่าด่างนะครับ แชงกรีล่าด่าง อ่อชำ เขาเลื้อย เลื้อยออกมายาวมาก นะครับ ผมจะตัด ข้อละข้อละใบเนาะ กระถางละใบชำ นะครับ ให้เขาแตก กอตรงนี้อีกไหม ผมจะตัดกอตรงนี้ นะครับ แล้วเขาก็จะแตกออกมาอีก จะตัดชำทำจำนวนซะหน่อยนะครับ ก็จะตัดข้อ ตามนี้นะครับ ก็จะได้หลายกระถางอยู่ เดี๋ยวผมจะตัดตั้งแต่ ตั้งแต่โคนมันมาเลย นี่ เหลือไว้แค่นี้ นะครับ ก็จะได้หลาย หลายกระถางอยู่ ก็ให้แบ่งตามข้อแบบนี้ไป กระถางละใบไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาปูนแดงมาทาสักหน่อย ทาปูนแดงตรงรอยตัดนะครับ แล้วก็ให้เขาแห้งสัก ห้านาที แล้วก็ไปชำ พอปูนแดงแห้งแล้วนะครับ ก็ ลงกระถางเลย ผมให้ดูตัวดินปลูกที่ผมเตรียมไว้เนาะ ก็จะเป็นดินใบก้ามปู ดินใบก้ามปู ขี้วัวแห้งผมหมดไม่ได้ใส่เนาะ ปกติจะใส่ขี้วัวแห้งด้วย แล้วก็ กาบมะพร้าวสับแช่น้ำ แล้วก็จะมีเพอร์ไลท์นิดหน่อยนะครับ ให้เขารู้สึก เอ่อ โปร่งๆหน่อย น้ำจะได้ไม่ขังเนาะ จะได้ไม่เน่า ตัวก้นกระถางผมจะรองด้วยกาบมะพร้าวสับแช่น้ำนะครับ อันนี้รากเขาสมบูรณ์ดี เป็นโคนต้นนะครับที่ผมตัดมา ก็ใส่ลงไปยัดให้แน่นนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าดินมันจะ เอ้ย แน่น ดินแน่นเกินไปแล้วน้ำจะขัง เพราะว่าวัสดุ ที่เรา ผสมไปครับ มันมีความโปร่งอยู่แล้ว นะครับ ตัวยอด ก็ทำไป เรื่อยๆจนหมดเนาะ อันนี้น่าจะเป็นตระกูล อี พี มั้งครับ ภาษาไทยก็พลูห่อเงินแคระ แต่ตระกูล อี พี นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เขาสวยดีนะครับ ผมจะทำเรื่อยๆจนเสร็จ เดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกัน เสร็จแล้วก็จะได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็รดน้ำ ให้ชุ่มเลย เห็นไหมถึงเราจะยัดดินแน่นนะครับ น้ำก็ ไหลได้สบาย เพราะว่าวัสดุปลูกของเรามัน มัน ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่อมน้ำเยอะเนาะ ไม่ทำให้น้ำขัง ก็ดีนะครับ อืม ต้นไม้ที่ชำของเราจะได้ไม่เน่า ไม่ต้องซีเรียสเรื่องวัสดุปลูกนะครับ ขอแค่ให้มัน น้ำมันโปร่ง โปร่งน้ำก็พอ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเอาเข้า โรงเพาะชำเล็กๆของผมเนาะ <laughs> อยู่ในบ้าน